ลุ้นกันต่อนะครับกับอีกสองภารกิจเริ่มจากภารกิจในช่วง Super Mission ไปพบกับความสามารถของน้องๆที่โรงเรียนประเสริฐธรรมวิทยา
พบกับทีมเชียร์บอลโรงเรียนประเสริฐธรรม จะ mission แบบไหนเขาก็ไม่กลัว
โอเค โอเคถ้างั้นเอา
ก่อนรับภารกิจครับน้องๆต้องหาตัวแทนทีมกันก่อน
กล้อง โอม ตุล โอเค คนนี้โอเค
และนี่คือตัวแทนทั้งสามคน ภารกิจวันนี้ครับ เราจะเปรียบลูกบอลเป็นเลโก้ชิมา แล้วก็ตะกร้าเป็นห่วงนี้ โดยน้องๆจะต้องใช้เลโก้ชิมาลอดห่วงให้ได้ มีโอกาสสามครั้งด้วยกันน้ำหนักและทิศทางต้องพอดีเท่านั้นครับ โอ้โห สูงเกินไป คนที่สองน้องตุล โอ้โห ทิศทางไม่ได้ มาดูคนสุดท้ายน้องโอม ได้หรือไม่ แล้วก็ลอดห่วงได้สำเร็จครับพิชิตภารกิจได้แบบนี้ก็รับของรางวัลจากเลโก้ชิมาไปเลยครับ
ซุปเปอร์